สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่พามาย้ายรถเกี่ยวครับผม เฮ้ย ไปห้องหล่อเนี่ย โอ้ แรงครับ วันนี้ก็เราอยู่ที่บ้านโคกแสลงน้อยนะครับผม นี่ ไปลงอำเภอบัวใหญ่ครับ คันนี้ลูกค้ามาซื้อนะครับ น่าจะเป็นเครื่อง JO8D นะครับ เทอร์โบ G8 ครับคันนี้ ปั๊มเหล็ก 22 ตัวล่าง 12 HP ครับ สวัสดี ฮะ ไหน เอาไปบัวใหญ่ นี่ครับ ลูกค้ามา โบกเนี่ย โอ้ คาสวยครับ นี่ ของแท้ ของแท้ ทรงสวยครับคันนี้ ว่าง ยางว่างครับ เป็นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเอาหางขึ้นครับ หัดโซ่ก่อน นนท์ นนท์ หัดโซ่ก่อน โซ่ไม้เด้อ เอาโซ่ไม้ครับนี่ครับตัวนึง เออ ยกนี่ออกก่อน เดี๋ยวเราจะรัดโซ่นะครับผม โอ้ ตก บ่ฮู้ครับ แล่นสิได้ไง
เอาละลำปลายมาศนี่
กลับไปขึ้นบ่
นี่ เขาออกเส้นนี้ เขา
ไปบุรีรัมย์
เขาออกซ้ายเนาะ
เออ
เขาผ่านสามไป
ไปบุรีรัมย์ ไปลำปลายมาศ ไป
แม่น
พิมายบ่
พ่วง
ชุมพวง
พ่วงปะไทย มันอีกไกลนะครับ
อ๋อ
แป๊บเดียวถนนดี
แม่น แล้ววันนี้ผมจะไปภูเขียวไหม
ภูเขียวเตลิด
ก็ต่อกันไปอีกเลยเนาะต่อกันไปเลย
แม่น ต่อเลย
อ๋อ
ครับ
ได้ ได้
เดี๋ยวผมออกส่งออกเจ็ดลินแล้วก็จับ GPS ภูเขียว
แม่น
ตรง
ได้ครับ เฮาไปนี่เนาะ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวหัดโซ่กัน เฮ้ย เฮีย เฮีย นี่ หลุดนะมึง นี่ก่อนนี่ ก็เดี๋ยวทำการรัดโซ่ครับ โยนเขา โยนออกไปเลย รัดโซ่เพื่อความปลอดภัยนะครับผม นะ ก็ทำการรัดโซ่เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ใส่ข้างพุ่น ใส่รอบหลังของพุ่น รัดโซ่ให้ลูกค้าครับ เพื่อความปลอดภัยครับนะ ได้โซ่มาใหม่เลยนี่ อยู่ครับ ไม่ร่วงแน่นอน จักแสนครับนี่ 600,000 นี่
กว่า
600,000 กว่าครับคันนี้ ก็ไม่ถือว่าแพงครับ รถเก็บงานแล้วครับ เอาไปใช้งานได้เลย ดู ระบบก็สวยครับ อันนี้ เออ เบิดน้ำเด้อ ยางหัวบ่วะ อ่ะ ล้างมือก่อน ฮะ
ลำปลายมาศ
ครับ ไปลำปลายมาศว่าไง ใกล้เนาะ แล่นง่าย
ใกล้ ใกล้ ใกล้ง่ายกว่า โอ้ย กว่าโลนึงเนาะ
ครับ
ข้าวเกี่ยว จะไปเกี่ยวข้าววันเนี้ย เกี่ยวที่ไหน
เกี่ยวอยู่โคราชครับ
อ๋อ
ครับ
มีข้าวบ้านนั้นเลยยาย
โอ้ย ไปใต้แล้ว ไปบ้านยาย บ้านยายมีแล้ว
ก็โดยรวมก็สวยครับคันนี้ เอ้ย ขึ้นเทิงกันไป คนหนึ่งก็ได้ สองก็ได้ แล้วแต่ ให้ดูสายไฟก่อนครับ อ่ะไป เดินทางครับวันนี้ นี่ ดู ตอนนี้ก็ถึงปั๊มน้ำมันครับพี่น้องก็กำลัง เติมน้ำมันครับนี่ พา S700 ของเราครับเที่ยว อำเภอบัวใหญ่ครับวันนี้ เจอทักลักโบกเด้อ เจอกันเลยอำเภอบัวใหญ่ครับนี่ อันนี้เจ้าของซื้อมา600,000 กว่านะครับ รุ่นอะไรก็ ไม่แน่ใจครับน่าจะเป็นรถต่อเองตามบ้านครับคันนี้ ต่อเองตามบ้านครับก็ ช่วงลงช่วงล่างก็ใช้ได้ครับ รถเก็บงานมาแล้วครับเก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับเนาะ สภาพก็ถือว่า ดูดีอยู่นะ ไม่ถือว่าขี้เหร่มากครับ มากับ S7 ของเราครับนี่ เดี๋ยวจ่ายตังค่าน้ำมันก่อน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพา FC เดินทางกันต่อเลยนะครับนี่ รอ เฮียหมู กับนนโนะครับเข้าเซเว่นอยู่ครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับนะจากนี้ไปอำเภอบัวใหญ่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ แล้วก็จะไปเอา12 ล้อต่อครับโปรเฟียนะครับเนาะ เอามาปั้นใหม่ครับนี่ โอ้ เข้าเซเว่นนานมากครับ ลูกน้องผมนี่ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วครับ ก็ FC เจอทักรักโบกได้ครับตามทางครับ วิ่งเส้น บุรีรัมย์ลำไปมาด หรือเปล่า พี่ไม้หรือเปล่า ครับประมาณนี้แหละนะครับนะ เอา เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ